และผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไปก็พร้อมอยู่แล้ว
หนูชื่อผัดไทยนะคะ ใครๆก็บอกว่าพ่อกับแม่หนูใหญ่ที่สุดในโรงเรียน หนูก็ว่าจริงนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ดีลูก
พ่อเป็นภารโรง สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ แม่ขายก๋วยเตี๋ยว เวลาแม่หนูขายผู้ชายไม่มาหรอกค่ะ เวลาหนูขายเนี่ยมากันเต็มเลยค่ะ หนูไม่อายหรอกค่ะ พ่อเป็นภารโรง แม่ขายก๋วยเตี๋ยว หนูมีความสุขมากเลยค่ะ ที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ หนูรักโรงเรียนนี้ที่สุดแล้วค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมชอบเธอผมชอบเธอผมบอกเลยผัดไทยเมื่อกี้เธอบอกเรานะครับว่าพ่อเธอเนี่ยใหญ่ที่สุดในโรงเรียนแล้วจะแซวจะแซวอะไรดูกันด้วยพ่อเธอเป็นใครพ่อคุณเป็นใครครับ
เป็นภารโรงค่ะ
ใหญ่จริง
ใหญ่ใหญ่พ่อเขาใหญ่จริงถ้าพ่อเขาไปเปิดโรงเรียนนี่เข้ากันไม่ได้นะ
<laughs>
แล้วแม่แม่แม่ แม่คุณแม่เมื่อกี้บอกทั้งพ่อทั้งแม่ใหญ่สุดในโรงเรียนแล้วแม่
แม่หนูก็ขายเตี๋ยวค่ะไม่มีแม่หนูก็ไม่รู้จะกินอะไร
ต้องบอกเลยว่าคนหนึ่งควบคุมพื้นที่อีกคนหนึ่งควบคุมปากท้องนะ โอ้ตายละผัดไทยบอกเราหน่อยครับเหตุที่คุณตัดสินใจมาที่บัลลังก์เสียงทอง
เพราะว่าหนูอยากออกโทรทัศน์หนูอยากออกโทรทัศน์
นานมาแล้วที่เราไม่เคยได้ยินใครบอกว่าอยากออกโทรทัศน์นะฮะผมเชื่อเหลือเกินเธอยังไม่ได้ทำการแสดงแต่สองร้อยคนในสตูดิโอเนี่ยกำลังหลงรักเลยทีเดียวผัดไทยฝากเนื้อฝากตัวหน่อยสิครับฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
ก็หนูก็ไม่รู้นะคะว่ามีใครอยู่ในใจแล้วก็ขอพื้นที่นิดนึงให้หนูเข้าไปอยู่ในใจด้วยนะคะ
เอาละครับแสดงความสามารถของคุณให้เราได้เห็นน้องผัดไทย
ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแล แอบเดาแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแล ไม่ใช่สตอเบอรี่ ผ่านภาษาของห้าปังได้แต่มีรักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีพิษภัยบอกเอาไว้ให้ได้รู้กันหน้าใสๆระวังเด้อพี่หุ่นดีๆระวังละกันเตือนเอาไว้ให้ได้รู้ทันให้ป้องกันให้ทันท่วงทีสตอเบอรี่ ลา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 สตอเบอรี่ ลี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 มันมีเยอะแยะ ระวังให้ดีผู้ชายไม่น้อยเป็นห่วงคุณพี่รู้หน้าไม่รู้ใจจะเสร็จพวกฉันนี้หน้าตาเบบี้สตอเบอรี่สตอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอรี่ แอบเดาแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอรี่ ไม่ใช่สตอเบอรี่ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอรี่ แอบเดาแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอรี่ ไม่ใช่สตอเบอรี่
บางครั้ง ราชินีลูกทุ่งคนใหม่ก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงนะฮะ บอกเลยว่าผัดไทย คุณทำลายทุกกฎของการประกวดร้องเพลงเลยนะฮะ
นั่นเด็ก
โอ้โห
ถามสิว่ารอดสงกรานต์มาได้ไงลูก บอกแล้วชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กอยุธยา
ผัดไทย
ฮะ
ทำไมคุณเลือกเพลงนี้มาใช้ในการแข่งขันครับ
มันตรงกับหนูดีค่ะ
ขอให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ บอกอะไรกับเธอหน่อยสิครับพวกเรา
จะบอกว่า ถ้าคิดจะพักคิดถึงคิดแคทถ้าคิดจะคิดถึงพ่อกับแม่ด้วยนะลูก
ไม่แต่ว่าคือวันนี้รับรองเลยว่าตื่นเต้นอย่างแรกเลยนะตื่นเต้นมากด้วย สตับ สตับ แต่ว่าอย่าตื่นเต้นนะ
กลายเป็นว่าวันนี้คำว่าแรดเป็นคำชมแล้วนะครับ
แล้ว ชมครับชมครับ
งี้เราต้องคุยกับตัวแม่สายแรดหน่อยคุณตั๊กสิริพรครับ
เอ่อเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนเลิกแล้วเนี่ยไปหาแม่ที่หลังเวทีนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะคายตะขาบให้ลูกจ๋า ก็ชอบมาลูกจ๋าคือแค่หนูขึ้นมาเนี่ยหนูก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจงรักษามันไว้นะลูกนะถามนิดนึงหมู่บ้านที่อยู่เนี่ยมีแต่ตัวอย่างนี้ทั้งนั้นเลยหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่หมู่บ้านคนแค้
เตี้ยค่ะ
โอ้เหรอแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะตัวเท่าหนูไหมลูก
สูงกันหนุนนิดนึง
โอ้ โอ้นี่อยู่ว่าเวลาอยู่บ้านนอนนอนในรังกันเลยป่ะพ่อแม่ลูก
ตัวอะไร
ตัวเล็ก
แกจะหมายถึงตัวอะไร
แสดงว่าชอบจ๊ะแน่เลยใช่ไหม
ชอบมาก
ชอบพี่จ๊ะใช่ไหม
สุด
งวดหน้าหนูเข้ามาหนูเข้าแล้วนะ คันหูลูก
ๆได้ค่ะหนูจะเกาให้สุดเลยหนูจะเกาให้สุดเลย
เอาละมาถึงตรงนี้ครับประเทศไทยเข้าไปอยู่ในแฟนเพจของบัลลังก์เสียงทองครับศึกษากติกาให้ดีหลังจากนี้คะแนนโหวตของคุณจะมีความหมายต่อเธอเหลือเกินแสดงความยินดีด้วยครับคุณผ่านรอบแรกไปได้สำเร็จครับน้องผัดไทย